เรื่องแรกเรามาพูดถึงเรื่องหน้าจอก่อนนะครับผมตัว iPhone 14 Pro Max เนี่ยโดยรวมแล้วไม่ได้มีความสว่างมากกว่าขนาดนั้นในเรื่องของการใช้งานจริงในที่แสงธรรมดานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในบ้านในออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็จริงนะครับผมแต่ว่าคุณต้องดูแบบเป็น side by side นะครับผมแล้วค่อนข้างจะต้องละเอียดมากๆเลยนะครับผมตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะดีกว่ารุ่นเก่าหลักๆ ก็คือเรื่องความสว่างในด้านการไปตากแดดมากกว่านะครับผมแล้วคุณก็เปิดตัว Auto Brightness เอานะครับถ้าเกิดว่าตัวเซนเซอร์ของตัว iPhone 14 Pro Max เนี่ยจับได้ว่ามันมีความสว่างแบบจัดๆเลยนะครับมันจะ crank up ตัวความสว่างไปที่ สองพัน nits นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะทำให้เห็นความแตกต่างมากขึ้นนะครับผมมันส่งผลให้การเล่นกลางแดดนะครับผมหรือว่าเล่นแบบ outdoor แบบโอ้โหแดดกระจุยกระจายเนี่ยสามารถเล่นได้ดีกว่าในรุ่นใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าผมขอโทษด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันโอ้โหมันช่วงนี้มันเขาเรียกว่าไงแดดมันไม่มาเลยผมนั่งรอเป็นเป็นชั่วโมงอะ <laughs> แดดมันไม่แรงเข้ามาสักทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านรู้นะครับว่าทุกท่านต้องใช้งานกลางแดดอยู่แล้วเนี่ยเอ่อสิบสี่ Pro Max จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับผมแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยตากแดดเลยนะผมขาวมากนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมความสว่างที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับผมมันก็อาจจะอยู่ได้นานกว่าหน่อยนะครับผมในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคุณใช้งานในการดูวิดีโอถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับผมเครื่องมันก็ยังแบบเออยังสามารถ produce ความสว่างได้เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องไปรอเดือนเมษาอะไรประมาณนี้นะครับที่มันร้อนมากๆแล้วแดดมันจะจัดอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่พ้นไม่พ้นห้านาทีนะครับผมคุณถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สักพักหนึ่งมันก็ dim แล้วนะครับแต่ว่าผมขอโน้ตนิดนึงตรงนี้นะครับว่าการปรับ Auto Brightness นะครับผมมันจะค่อนข้างจะสูบแบตพอสมควรนะครับผมสูบแบตมากกว่าที่คุณปรับความสว่างแบบเป็น manual เองนะครับผมส่วนตัวผมมองว่านะครับการปรับความสว่างแบบ manual เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆแล้วนะครับผมต่อหลายๆสถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ออกไปตากแดดนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือเรื่องการดูคอนเทนต์ต่างๆในแบบ เอช ดี อาร์ นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นในแอป Netflix นะครับในรีวิว สิบสี่ Pro เนี่ยนะครับมันอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้าจอมันไม่เหมือนกันกับ สิบสาม Pro Max ใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไปเป็น สิบสี่ Pro Max ปุ๊บนะครับผมคุณจะสังเกตเห็นว่าตัว contrast มันมีมากกว่าเลยนะครับผมมันจะเห็นชัดเจนได้มากขึ้นนะครับยิ่งเวลาตอนที่มันมืดๆนะครับผมอย่างเช่นซีรีส์ Stranger Things ที่ผมเปิดให้ดูนะครับผมคุณจะสังเกตเห็นว่าตรง detail นะครับผมในแง่ของความมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะมีความ contrast สูงกว่านะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแบบดำก็ดำจริงๆนะครับผมไม่ใช่ดำแบบว่าดำแบบตุ่นๆอะไรเงี้ยนะครับความดำของมันเนี่ยมันมีความดำสนิทมากกว่าสมกับเป็น เอช ดี อาร์ มากกว่าในรุ่นใหม่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดกันตามตรงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มาดูแบบเป็น side by side แบบนี้นะครับผมคุณอาจจะเห็นความแตกต่างได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผมหรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับผมอันนี้เนี่ยต้องเป็นการ nitpicking จริงๆนะครับถามว่าหน้าจอดีขึ้นไหมนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าดีขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้งานแบบโอ้โหจริงจังขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่ไม่มีความแตกต่างนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ติดมากับหน้าจอรุ่นใหม่นะครับก็คือเรื่อง always on display นั่นเองนะครับผมคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง battery life นั่นเองนะครับว่ามันกินแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่นะครับจากที่ผมลองมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมด้วยการเปิด always on display ไป สิบสอง ชั่วโมงเต็มนะครับผมมันจะกินแบตมากกว่าการปิด always on display ไปเลยเนี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ในรุ่น สิบสี่ Pro Max นะครับผมให้ทิปเล็กๆน้อยๆไปแล้วกันนะครับผมสำหรับหลายท่านนะครับที่ต้องการจะประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับผมโดยการที่เปิด always on display ไว้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกท่านเปลี่ยนหน้าจอนะครับผมหน้า wallpaper เนี่ยเป็น wallpaper แบบดำ โอ แอล อี ดี นะครับผมมันจะคล้ายๆกับทาง Android นะครับผมที่มันจะมืดไปทั้งอันเลยอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีแค่เวลาอันเดียวนะครับมันจะทำให้มีการประหยัดพลังงานมากกว่านั่นเองนะครับผมไอเหตุผลที่ของผมมันกินพลังงานเเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมว่าไปเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณดู wallpaper ผมนะครับผมมันอลังการมากเลยนะครับแสงสีกระจุยกระจายอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่แปลกนะครับว่ามันจะ always on display มันจะกินแบตเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบต้องการจะรีดทุกๆแบบ percentage เลยนะครับผมของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะผมแนะนำนะครับว่าคุณปรับเป็นสีดำ โอ แอล อี ดี ดีกว่านะครับผมต่อมาเรามาคุยเรื่อง Dynamic Island กันนะครับผมเออผมมองว่ามันก็เป็นตัว indicator ที่ดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆแอปก็เริ่มจะ support มากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับสิ่งที่ผมชอบหลักๆมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็คือการใช้งานจากพวก AirDrop นะครับผมเวลาที่เราส่งรูปไปส่งรูปมาอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างรุ่นเก่าตัว สิบสาม Pro Max นะครับผมคือคุณ no idea เลยนะครับว่ารูปมันมาถึงหรือยังรูปมันอยู่ระหว่างทางหรืออะไรประมาณนี้ในเวลา transfer ใช่ไหมครับผมคุณต้องรอภาพที่เขาส่งมามันเด้งถึงคุณถึงจะรู้ว่าเออมันสำเร็จแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณส่งแค่ สิบ รูป ยี่สิบ รูป หรือว่า สามสิบ รูปประมาณนี้นะครับผมมันอาจจะไม่ต้องรอนานขนาดนั้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องมี indicator ก็ได้นะครับผมคุณก็เออรอแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณส่งประมาณ สองร้อย รูป สามร้อย รูป หรือวิดีโอ โฟร์ เค ประมาณ สิบยี่สิบ คลิปอะไรประมาณนี้นะครับผมเออโอเคผมมองว่าการมี indicator เนี่ยเริ่มมีเหตุมีผลนะครับผมเพราะว่ามันนานมากเลยนะครับผมบางทีเอ้ยไฟล์หายหรือเปล่าว่าไฟล์ยังไม่ถึงหลุดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีการ transfer ไฟล์ขนาดนั้นเนี่ยได้เปรียบมากๆเลยนะครับผมว่าเอ้ยรู้แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะ critical สำหรับผมมากเลยก็คือเรื่องการรับโทรศัพท์นะครับผมตัวเก่าเนี่ยมันส่งปัญหาสำหรับผมอย่างมากเลยนะครับเวลาที่คุณที่เล่นเกมนะครับผมเล่นเกมไปด้วยแล้วต้องการจะเออมีคนโทรมานะครับผมต้องการจะเปิด speaker อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็คุณก็ต้องออกจากแอปเกมใช่ไหมครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องออกจากแอปเกมอีกแล้วนะครับผมคุณสามารถเปิด speaker ได้ตรงนั้นเลยนะครับมันจะดีมากๆเลยนะครับผมในสถานการณ์แบบว่าเออคุณเล่นเกมรอ Grab รอ Lalamove อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมเวลาเขาโทรมาปุ๊บคุณเล่นอยู่เงี้ยคุณก็สามารถรับสายแล้วก็เปิด speaker ได้ทันทีนะครับผมถ้าเกิดเป็นรุ่น สิบสาม Pro Max แต่ของมาส่งแล้วนะครับผมก็โทรมาหาคุณแล้วคุณก็ต้องออกจากแอปเกมนะครับผมบางทีมันเสียจังหวะได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโน้ตให้คือว่านะครับผมไม่ว่าเป็นจะเป็นแอปไหนก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโหมด landscape ปุ๊บนะครับผมคุณจะไม่สามารถกด control อะไรได้เลยนะครับผมคือคุณรับสายไปปุ๊บนะครับผมก็จบแค่นั้นนะครับผมคุณเปิด speaker ก็จบแค่นั้นนะครับผมไม่สามารถทำอะไรมากกว่านั้นได้นะครับมันอาจจะไม่เป็นปัญหาสำหรับหลายๆท่านนะครับที่อาจจะแบบเออโทรเขาโทรมานะครับผมรออีกฝ่ายหนึ่งวางสายอย่างเงี้ยนะครับผมก็จบๆไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าปลายสายบอกว่าพี่พี่วางสายให้หนูหน่อยนะครับผมหนูเป่าผมอยู่อะไรเงี้ยคุณก็เรียบร้อยผมก็ต้องสับออกจากแอปอยู่ดีนะครับผมไม่มีทางเลือกนะครับไอ้นี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า โอ เอส นะครับผมเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตนะครับซึ่งผมหวังอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันรับสายได้อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จบกันนะครับผมมันไม่สามารถกดวางสายได้แบบคุณไม่จำเป็นต้องออกจากแอปเกมอะไรประมาณนี้นะครับแต่เรื่องนี้สำคัญก็คือว่านะครับแอปอย่าง ไลน์ ตอนนี้ก็ไม่ได้ support เป็นแบบนี้นะครับผมเวลาที่มีคนโทรมาเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยถ้าเกิดคุณกดรับแอปใน ไลน์ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปแอป ไลน์ นะครับผมไม่มีทางเลือกมันไม่ใช่แบบว่าการโทรธรรมดานะครับส่วนตัวผมมองว่านะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันแก้ไขได้ใน ยู ไอ นะครับผมแล้วก็เรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆนะมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มันใช้งานได้เร็วขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มี option หลายๆอย่างให้เลือกใช้มากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมเห็นว่าผมสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน interface การใช้งานต่างๆนะครับผมที่มันดูแปลกตามากขึ้นจะเป็นการเปิด hotspot จะเป็นการ interact ต่างๆเกี่ยวกับตัว Dynamic Island ตัวนี้นะครับผมมันทำให้เครื่องโดยรวมเนี่ย slick ขึ้นจริงนะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะเกะกะลูกตาพอสมควรเลยนะครับผมบัง vision น่าดูเหมือนกันนะครับเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่องลำโพงกันบ้างนะครับผมทุกท่านก็ลองไปฟังกันดูนะครับผมแล้วก็แยกแยะความแตกต่างให้ผมฟังแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์ผมด้านล่างด้วยนะครับว่าทุกท่านเห็นความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่านะครับลำโพงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแบบเรียกว่าคนละเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง volume เองนะครับเรื่องความ clarity หรือว่าเรื่องเบสเองก็ตามนะครับผมก็จะแตกต่างกันแบบระดับหนึ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่ารุ่นเก่าเนี่ยจะดังอยู่แล้วก็ตามนะครับเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่อง battery life กันบ้างนะครับผมสองตัวนี้เนี่ยผมเปิดใช้งานเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมแล้วก็ลองเล่นดูวนไปวนมานะครับผมเล่นจนปวดตาอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นรุ่น Pro Max ใช่ไหมครับผมมันโอ้โหแบตมันอึดที่สุดแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับผมเล่นกันจนตาแหกเนี่ยนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมแต่ผมต้องย้ำนิดนึงก่อนนะครับว่าทั้งสองตัวนี้มันเป็น iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันยังอยู่ใน stage ที่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ สิบหกจุดศูนย์ มากนะครับมันยังไม่ค่อยแตกต่างจากตัวที่มัน launch ออกมามากเท่าไหร่นะครับผมผมเล่นตัว สิบสาม Pro Max แบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยยังเหลือแบตอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ได้อีกประมาณ สี่สิบห้านาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันเหลือนั้นนะครับแล้วแต่ brightness ที่ทุกท่านปรับนะครับผมแล้วก็แอปที่ทุกท่านใช้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมผมมีโอกาสได้ลองตัว iOS สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม Beta สาม ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับเรื่องแบตเตอรี่ใน patch นั้นเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับผมประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเท่าที่ผมลองดูนะครับถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องแบตไหลให้มันดีขึ้นนะครับผม สิบหกจุดหนึ่ง เป็นคำตอบของคุณนะครับผมมันก็จะมีการอัปเกรดมาในไม่นานนี้นะครับผมว่า Beta สาม ก็น่าจะน่าจะยืดเยื้อพอสมควรแล้วนะครับผมก็อีกสักพักก็มาแล้วผมมองว่าตอนนั้นเนี่ย สิบหกจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะมีความเสถียรมากในเรื่องการ drain แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่อง performance กันบ้างนะครับผมผมจะทำแบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยครั้งแล้วเล่น อาร์ โอ วี ไปแล้วใช่ไหมครับผมครั้งนี้จะเล่น Apex Legends นะครับซึ่งผมจะปรับสุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมให้มันสามารถวิ่งที่ แปดสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับผมเปิดไฟเครื่องมาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วผมจะเปิด YouTube แบบ Picture in Picture ไปด้วยนะครับแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมจะ record screen ทั้งหมดที่ผมเล่นไปนะครับผมตลอดการเดินทางในการเล่นของผมนะครับผมให้มันวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมตลอดเลยนะครับผมจนจบนั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือว่านะครับผมทั้งสองตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับผมแต่ว่าถามว่ามันลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นไหม แปดสิบ เอฟ พี เอส แบบ consistent ตลอดไหมก็ไม่นะครับผมบางทีก็แบบอาจจะลงไปแบบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยนะครับผมบางที เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ลงต่ำกว่าแบบ เจ็ดสิบห้า นะครับผมจะอยู่ใน range นั้นนะครับมีอาการ drop frame บ้างเล็กน้อยทั้งสองตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณสังเกตมาดูเฟรม เอฟ พี เอส กันจริงๆนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการ drop frame มากกว่ารุ่นเก่าเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมผมเล่นได้ประมาณสัก ห้า นาทีนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max จะเกิดอาการไฟ dim ขึ้นไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมไปอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบพรวดเลยนะครับผมรวดเดียวเลยไม่มีการลงเป็น step แล้วนะครับแต่ว่า frame rate ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดสิบ ปลายๆอย่างเงี้ยนะครับในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว สิบสาม Pro Max เนี่ยยังถือว่าชิวๆอยู่เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีการ dim ไฟเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับมันจะไปลดความ brightness เองในช่วง สิบ นาทีนะครับผมคือเล่นไปเล่นมาวิ่งอย่างเดียวเนี่ยเป็นที่หนึ่งเฉยเลยนะครับผมคือจบแล้วสภาพคิดสภาพแล้วกันนะครับผมเล่นวิ่งอย่างเดียวเป็นที่หนึ่งนะครับซึ่งผมต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่คลิปนี้อาจหัวผมอาจจะเข้าไปเยอะนิดนึงนะเพราะว่าตัว frame rate ในตัว Apex Legends เนี่ยมันเล็กมากนะครับผมผมก็ต้องมานั่งดูนะครับผมแล้วก็จะได้รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยใน real time เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าอยากจะดูว่ามัน drop เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าเกมอย่าง Apex Legends ตอนนี้นะครับผมเกมมันมีการ optimize กับตัว สิบสี่ Pro Max เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้ว่าตัว Dynamic Island นะครับผมมันจะไม่ไปชนกับอะไรเลยนะครับผมซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมมองว่านะครับผมสามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่า benchmark อันนี้เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ได้ว่าตัว เอ สิบหก Bionic เนี่ยไม่ได้มีความแรงมากขึ้นกว่าเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับผมต้องพูดตามตรงนะครับความที่ตอนนี้เนี่ยทาง developer ยังอาจจะแบบ utilize ตัว Engine ต่างๆนะครับได้ไม่เต็มที่กับตัว เอ สิบหก Bionic ก็ว่าได้นะครับผมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะมองโลกในแง่ดีแล้วนะครับในอนาคตนะครับอีกประมาณสองสามเดือนอะไรเงี้ยนะครับผมมันอาจจะมีการ utilize การใช้แบตเตอรี่ให้มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถดึงประสิทธิภาพของชิปมาได้ดีมากกว่านี้นะครับผมซึ่งมันส่งผลให้นะครับเครื่องมันอาจจะร้อนน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่มันร้อนมากกว่ารุ่นเก่านะครับผมมันทำให้ไฟมัน dim มากกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่เกมมหาชนอย่าง อาร์ โอ วี แล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น patch ล่าสุดแล้วนะครับผมที่เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองนะครับผมมีการขยับตัว เอช ยู ดี ไปเล็กน้อยแล้วนะครับผมทำให้มันไม่มาบังชื่อตัวละครในการเล่นอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับรุ่น สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นั่นเองนะครับผมก็ ratio มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยตอนแรกผมเล่นผมก็งงๆนะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันอาจจะแบบเออดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันดูแบบเป็น symmetry นะครับผมเดี๋ยวนี้มันดูเหมือนกับโดนตัดๆอะไรไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมจะ benchmark เหมือนเดิมนะครับก็คือการปรับสุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่สามารถปรับได้ในเกมนะครับความสว่างในเกมเนี่ยผมจะปรับไว้กันตรงกลางแล้วกันนะครับผมส่วนตัว brightness ของตัวเครื่องเนี่ยผมจะปรับไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและผมจะมีการอัดหน้าจอไประหว่างเล่นด้วยเหมือนเดิมนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมรอบนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับตัว frame rate เนี่ยมีการ drop น้อยนะครับผมคือมีการ drop เหมือนกันแต่ว่า drop น้อยนะครับแต่ว่าจากที่ผมเล่นมานะครับผมถ้าเกิดว่าคุณลากไปสักสองสามเกมเนี่ยก็อาการคล้ายๆกับ สิบสาม Pro Max นะครับผมก็คือว่า drop เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ drop แบบ below ห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดเงี้ยนะครับแต่ว่าตาที่ผมเล่นตานี้เนี่ยมันนิ่งผิดปกติไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าตอนที่ผมเล่นปกติเนี่ยจะไม่มีการอัดหน้าจอก็ตามมันก็จะเป็นอาการนี้อยู่นะครับเช่นเดียวกับตัว สิบสาม Pro Max นะครับผมคือพูดง่ายๆก็คือว่านะครับผมมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นเกม อาร์ โอ วี เหมือนกันแบบนี้นะครับผมปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับเรื่องของความแรงอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องความแรงนะครับแต่ในทางกลับกันในเรื่องของ heat management นะครับผมเออในเรื่องการ dim ไฟต่างๆเนี่ยตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยไปก่อนนะครับผมรอบนี้ สิบสี่ Pro Max ร้อนกว่านะครับเออมันใช้เวลาแค่ประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับผมหน้าจอมันก็จะ dim ไปโป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นเพราะ iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมมันดึงพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับปกติแล้วมันจะไม่ค่อยลดฮวบนะครับมันจะค่อยๆลดอันนี้มันลดโป้งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเหลือ สามสิบ ทันทีนะครับในทางกลับกันแล้วตัว สิบสาม Pro Max เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมมันจะค่อยๆ dim ไฟลงค่อยๆ dim ไฟลงนะครับผมแสดงว่าตัว iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมเริ่มที่จะเสถียรมากขึ้นนะครับผมกับ iOS สิบหก แล้วนะครับผม patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นะครับผม patch ก่อนหน้านี้เละเลยนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max ในณเวลานี้นะครับผมก็ถือว่าเล่นได้ไม่ต่างจากตัว สิบสาม Pro Max เท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดจะให้พูดตามตรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะใหม่กว่านะครับผมก็ลากได้ไม่เท่ารุ่นเก่านะครับผมร้อนร้อนกว่ารุ่นเก่าเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผม experience ที่การได้รับในการเล่นนะครับก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมผมหวังว่า iOS สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับในเรื่องของความร้อนนะครับผมแล้วก็การ dim หน้าจอนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมค่อนข้างจะผิดหวังมากๆเลยนะครับผมที่ชิปมันก็แรงขึ้นนะครับผมแต่ว่ามัน <laughs> มันไม่ได้ utilize ได้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยมันก็เหลือที่ซอฟต์แวร์แล้วนะครับผมว่าการอัปเดตของซอฟต์แวร์ของเกมเองแล้วก็อัปเดต iOS เองอะไรเงี้ยนะครับผมอะไรมันจะเสถียรมากกว่ากันนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเสถียรที่สุดประมาณ สิบหกจุดสองจุดสาม อะไรเงี้ยนะครับผมจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบระดับกลางๆนะครับผมอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยพอมันอยู่มานานกว่ามันมีโอกาสที่ developer จะสามารถ utilize นะครับผมแล้วก็ optimize ตัวซอฟต์แวร์ให้มันเข้าได้ง่ายกว่านะครับผมพอรุ่นใหม่มาแบบนี้เนี่ยบางทีแล้วแบบเออมันใช้ high performance core มากไปหรือเปล่านะครับผมทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นใช่ไหมครับผมสมมติในเกม อาร์ โอ วี เงี้ยพอมัน crank ตัว clock speed ขึ้นไปนะครับผมก็ทำให้เครื่องร้อนขึ้นนะครับหน้าจอมันก็ dim เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทาง Apple กับทาง Garena จะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ โอเคครับผมเรามาสู่ section วิดีโอกันมานะครับผมก็ถ้าเกิดหลายท่านสนใจรูปนะครับผมแล้วก็ความละเอียดอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมผมทิ้งการไว้ข้างบนแล้วกันนะครับผมทุกท่านก็จะได้เห็นหมดเลยนะครับว่าไฟล์ RAW ถ่ายของเราเป็นยังไงไฟล์ JPEG ถ่ายของเราเป็นยังไงแล้วเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไปตลอดนะครับว่าไอ้วิดีโอเนี่ยถ้าเกิดว่าแสงมันไม่เยอะนะครับผมก็มันก็ไม่มีคนถ่ายนะครับเพราะว่ามันหลายๆอย่างมันเป็นวุ้นไปหมดนะครับผมเพราะว่าหลังที่มีการอัปเกรดมานะครับผมจากกล้อง สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นะครับผมผมมองว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยในที่ low light เนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับผมผมก็เลยจะคิดว่าเออเออเอามาแทนกล้องกล้องใหญ่ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับผมทุกท่านก็ลองดูคุณภาพนะครับผมแล้วก็ลองอ่าคอมเมนต์บอกคนด้านล่างดูแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังแบบอ่ายังขาดขาดอยู่หน่อยนะครับถึงแม้ว่าไฟมันจะแรงขนาดนี้เลยนะครับผมก็เอ่อมันไม่ได้แทนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับผมเพียงแต่ว่าผมอยากจะแบบเออโอเคถ้าเกิดหลายท่านที่ต้องการจะทำ YouTube นะครับผมหลายท่านที่ต้องการจะอัดวิดีโอง่ายๆนะครับผมให้มันดูแบบเป็น semi professional มากขึ้นเลยพวกนี้นะครับแต่ว่าไม่มีเงิน afford พวกกล้องอะไรเงี้ยนะครับก็เอ่อ สามารถใช้โทรศัพท์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ผมมองว่าไอ้คุณภาพของภาพเนี่ยไอ้พวกนี้มันทีหลังแล้วนะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นเรื่องคอนเทนต์มากกว่านะครับกล้องอันนี้เนี่ยมันทั้งหนักทั้งแพงทั้งอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานลำบากกว่ากล้องโทรศัพท์เยอะเลยนะครับผมทุกท่านก็ลองดูความแตกต่างกันเองแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีการฝนตกนะครับผมก็เลยแบบเออโอเคนะครับดูว่ามีการตัดเสียงอะไรยังไงบ้างนะครับผมจะไม่ใช้ไมโครโฟนผมแล้วกันนะครับผมใช้ไมโครโฟนทั้งสองตัวสับไปสับมาให้ท่านฟังเองแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องไมโครโฟนเนี่ยไม่ได้เป็นความแตกต่างอะไรเป็นเนี้ยสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว สิบสี่ Pro Max กับ เอส ยี่สิบสอง Ultra อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมมันก็จะแตกต่างอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าแต่ตัวเนี่ยมีอัลกอริทึมในการเก็บเสียงไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่านะครับผมในการ setup แบบนี้เนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ สองถึงสาม generation นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ปกติเนี่ยผมมองว่ามัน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 ไม่ค่อยว้าวนะครับผมก็เรามาเปลี่ยนเป็น Cinematic Mode ดีกว่านะครับผมจะได้ดูแบบเป็น Cinematic มากขึ้นนะครับ อ่ะเป็นไงครับ Cinematic Mode ครับก็เอ่อ Cinematic Mode เนี่ยผมมองว่านะครับตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันเป็น โฟร์ เค นะครับผมความคมความอะไรของหน้าผมเนี่ยคนละเรื่องกับ สิบสาม Pro Max อยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเอ่อ Cinematic Mode เนี่ยความที่มันเป็น โฟร์ เค แล้ว ฟ้าผ่าฟ้าผ่านะครับ Cinematic Mode เนี่ยความที่มันเป็น โฟร์ เค แล้วนะครับผมมันสามารถเอ่อเอาไปทำหลาย ๆ อย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ crop นะครับผมหรือว่าจะอาจจะแบบหลายท่านที่ต้องการจะใช้ green screen อะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าพอมันเป็น Cinematic Mode แล้วเนี่ยข้างหลังมันละลายแบบเละๆไปหมดแบบนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง green screen ก็ได้นะครับก็ก็อย่าลืมบอกกันแล้วกันนะครับว่าชอบภาพจากกล้องไหนมากกว่ากันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่าไอไอ category Cinematic Mode อันนี้เนี่ย สิบสี่ Pro Max กินขาดอยู่แล้วนะครับผมเอ่ออย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะได้ภาพละลายแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีอยู่ สอง ทางนะครับผมอย่างแรกก็คือจาก optical เลยนะครับผมก็คือจากตัวเอ่อตัวเลนส์กล้องอะไรเงี้ยจะเป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ เอฟ หนึ่งจุดสอง อะไรเงี้ย เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมก็จะสามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเออโอเคเอ่อจากโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับผมก็มันก็จะเป็นดู artificial หน่อยนะครับผมดูแบบเออไม่ค่อยจริงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็มีการพัฒนาขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมให้มันสามารถแบบเออดูว่าให้มัน real ขึ้นดูว่าเออการละลายต่างๆนานาดูมี layer มากขึ้นนะครับผมแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆนะเป็นกับ Cinematic Mode ก็คือว่าโอเคมันเริ่มมีการตัด edge detection ได้ดีขึ้นนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้เก้าอี้เนี่ยยังยังยังเห็นอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันเน้นเป็นตัว เอ่อ body เนาะพอไอ้ Photonic Engine นะครับผมมันมีการเอ้ยสามารถแยกได้ระหว่างเอ่อตัว subject กับตัว background ได้เก่งขึ้นนะครับผมสำหรับ iOS สิบหก ใช่ไหมครับที่เห็นว่ามันเออมันค่อนจะ flawless มากๆเลยเนี่ยเออมันก็สามารถทำอย่างนั้นได้กับไอตัว Cinematic เหมือนกันนะครับผมส่งผลให้เวลาที่คุณอัพ iOS ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันอาจจะนะครับผมอาจจะสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่า Cinematic โฟร์เค เนี่ยถ้าเกิดแสงมันครบๆแบบนี้เนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมถึงแม้ว่ามันแบบจำเป็นอาจจะต้องเปลี่ยนเลนส์หน่อยนะครับผมประมาณว่าเป็นเลนส์แบบให้มันเออดูไกลขึ้นอย่างเงี้ยให้มัน bokeh มันเยอะขึ้นนะครับเพราะอันนี้มันเป็นเลนส์วายนะครับผมมันก็อาจจะแบบไม่ได้เอ่อกระจุยกระจายแบบว่าละลายเละอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับหลายท่านนะครับที่ต้องการจะดูวิดีโอที่แบบเป็นเออค่อนข้างจะ action mode นะครับผมหรือว่าจะเป็นการไปถ่าย outdoor อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถไปดูที่วิธีการข้างบนเลยนะครับผมสำหรับหลายท่านที่ต้องการจะดูรุ่นเก่านะครับผม สิบสาม สิบสี่ สิบสอง นะครับผม สิบสอง สิบสาม สี่ Pro Max นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไปเลยนะครับผมคุณจะได้ไม่พลาดคลิปนั้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ด้วยนะครับผมก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมันมันขึ้นสุดจุด peak แล้วนะครับผมก็คือว่าการอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน peak แล้วนะครับพอ Samsung peak รุ่นนี้ปุ๊บรุ่นใหม่ก็จะออกพอดีอะไรเงี้ยนะครับผมในด้านของซอฟต์แวร์เนาะผมมองว่านั่นก็เป็นปัญหาของ Samsung เขานะครับผมที่เขาก็เป็นอย่างนี้มาทุกรุ่นนะครับซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่แฟร์กับทุกท่านเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซื้อมาเนี่ยก็ไม่สามารถแบบดึงศักยภาพของกล้องดึงศักยภาพของ performance ได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าตัว iPhone เนี่ยอาจจะเร็วขึ้นหน่อยนะครับผมเปิดตัวมาประมาณ สอง เดือนเนี่ยก็น่าจะมี โอ เอส ที่มันครอบคลุมนะครับผมแล้วก็เสถียรที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ